ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยผม รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลย ที่ได้มาในงาน พิธีมอบเกียรติบัตร งานประกาศเกียรติคุณโครงการคนดีศรีสลนประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในวันนี้ ผม ตั้งใจมางานนี้อย่างยิ่ง แล้วก็ รู้สึก สถานที่แห่งนี้ตึกสันติไมตรีหลังนอกเนี่ย มันสมเกียรติ ที่เราจะได้ยกย่องเชิดชูคนดีเก้าคนเนี่ย ที่เราได้เลือกแล้ว ของสลน แล้วก็ผมยิ่งมั่นใจขึ้นไปอีกเมื่อผมได้เห็น คติพจน์หรือคติประจำใจของทั้งเก้าท่าน ซึ่งผมประทับใจมาก จริงๆในเรื่องการคิด ความดีมันเป็นสิ่งที่ คิดได้หลายอย่าง แต่ว่า คนที่กล้าคิดกล้าประกาศออกมาให้คนอื่นรู้ว่าฉันคิด และพร้อมที่จะยึดมั่นในการทำความดีแบบนี้มีไม่มาก แล้วก็เวลาเขียนออกมาหรือพูดออกมาเนี่ยมันสะท้อนนะ มันสะท้อนความคิดความเห็น ของตัวเราเอง ผมเนี่ยอยากจะเปิด และชื่นชมทีละคนเนี่ย แต่เกรงว่า ท่านรองวิสุนีจะคิดค่าเช่าตึกสันติหลังนอกแพงขึ้นไปอีก ผมอยากจะให้เวลากับพวกเราเยอะๆนะครับ งานเรื่องการ ป้องกันการทุจริต เป็นเรื่องเล็ก เพราะว่าถ้าเรามี เรื่องจริยธรรมคุณธรรม มันใหญ่กว่านั้นเยอะ ถามว่าทำไมผมถึงคิดอย่างนั้น ผมมีเวลาพูดได้ พอสมควรใช่ไหม เพราะว่าวันนี้ผมตั้งใจที่จะมาแล้วผมตั้งใจที่จะมาดู แล้วก็ ดีใจจริงๆครับ อย่างที่ผมเรียนนะเรื่องป้องกันการทุจริตมันเป็นเรื่องปลายน้ำ สิ่งที่ดีงามสำคัญกว่านั้นและมีคุณค่ามากกว่านั้นนะ คือสิ่งที่อยู่ในตัวเราเอง คือเรื่องคุณธรรมจริยธรรม การมีคุณธรรมและจริยธรรมผมคิดว่าเรามีทุกคน เพียงแต่ว่าวิธีคิด วิธีการ ในการดำรงชีวิตอาจจะแตกต่างกัน แต่สิ่งหนึ่งที่งานวันนี้มันจะมีคุณค่าแล้วมันจะส่งมอบ สิ่งดีๆให้เราคือได้เห็นวิธีคิดของคนอื่น เห็นวิธีคิดของคนอื่นนะ ชีวิตชีวิตดีมีความสุขใครเขียนคนแรก มันเขียนว่าไงนะ ชีวิต
คิดดี คิดดี
ฮะ
คิดดี
คิดดี มีความสุข
ชีวีมีสุข
ชีวิตมีสุขจริงๆนะ ผมเคยได้ยินผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ที่เคยเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีคือพลเอกชาติชายชุนวัน ท่านบอกว่าผมเนี่ยตอนเป็นทหารเนี่ยอยู่ในบังเกอร์ ยิงกันหูดับตับไหม้ระเบิดลง ผมนอนหลับ ทั้งเพื่อนทั้งลูกน้องถามว่าทำไม ท่านบอกอยู่ที่วิธีคิด แล้วท่านก็ใช้มาจนเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นนักการเมือง ท่านบอกทุกอย่างอยู่ที่วิธีคิด คุณจะมีความสุขหรือจะมีความทุกข์อยู่ที่วิธีคิด จริงๆเราก็คิดของเราอ่ะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่คิด ผมไม่ได้คิดว่าผมจะคิดดีกว่าคนอื่นนะ แต่ผมชอบดูความคิดคนอื่นเขา แล้วก็พอผมเห็นคนอื่นเขาคิดยังไง ผมจะเอามา มาดู แล้วผมคิดว่า เออ ทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้น คนที่สองเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิด ท่านพูดว่าไงนะ ใครช่วยเอาไมโครโฟนให้อีกทีได้ไหม
หน้าที่ ตั้งใจ เสียสละ และกตัญญู ตรงต่อเวลา
อืม มีทุกอย่างที่เป็นคุณสมบัติของข้าราชการที่ดีเลย ความตั้งใจกับความตรงต่อเวลา คือข้าราชการเนี่ย ใครพูดก็ไม่รู้ว่า น้องผู้ชายคนที่สี่พูด บอกว่ามันใหญ่มาก มันใหญ่มากจนเราไม่สามารถจะไปขยับขยายอะไรมันได้ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณพูดแล้วผมประทับใจนะผมจำได้นะ คือคุณบอกว่าเมื่อคุณทำงานราชการเนี่ย สิ่งที่คุณได้เรียนรู้คือเหตุผลของกติกาต่างๆในระบบราชการ สิ่งนี้ต่างหากมันเป็นสิ่งที่เป็นหัวใจของระบบราชการ ซึ่งคนอื่นไม่เข้าใจ แต่ผมคิดว่าคุณเข้าใจ เนี่ย ขึ้นได้ไหม หัวใจคือความเป็นเหตุเป็นผลของระบบราชการ เหมือนผมอยู่กฤษฎีกา ผมก็ขออนุญาตพูดถึงเรื่องชีวิตผมบ้างนะ ผมอยู่กฤษฎีกา ผมทำงานด้านกฎหมาย แล้วคนก็บอกกฤษฎีกาเนี่ยหยุมหยิมกับเรื่องที่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ หารู้ไหมว่า กระทั่งคำว่าและหรือหรือเนี่ย มันก็มีความหมายต่างกัน มันทำให้ผลในการบังคับใช้กฎหมายต่างกัน น้องผู้ชายที่บอกว่า เนี่ย จนเราไม่สามารถจะ นี่ไง ระบบราชการเป็นระบบที่ใหญ่มาก มีเหตุและผลรองรับทุกการตัดสินใจ นี่คือหัวใจและผมอยากให้เราจำจริงๆ ผมเห็นแล้วผมประทับใจคำนี้จริงๆเลยนะ ถามว่าทำไมถึงประทับใจดูจากหน้าที่ของคนที่สอง บวกกับเรื่องเรารู้เหตุรู้ผลของระบบราชการเนี่ย เมื่อใดก็ตามที่คุณเข้าใจเหตุและผลของเขานะ คุณจะมีความรู้สึกว่าคุณสบาย เพราะคุณรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมัน มันมีขึ้นเพื่อเหตุอะไร แล้วถ้าไม่ทำตามหรือไปฝืนระบบมันจะเกิดผลอะไรขึ้น ถ้าคุณยอมรับผลมันได้ ว่าในเมื่อเหตุแบบนี้ผลแบบนี้คุณไม่เห็นด้วย มันก็เป็นเรื่องของคุณที่จะยอมรับชะตากรรมของสิ่งที่คุณฝ่าฝืนหรือคุณ อยู่ในระบบแบบนี้ แต่ถ้าคุณเข้าใจเหตุและผล และคุณมีวิธีคิดอย่างคนที่สองกับคนแรก คุณคิดว่ามันมีเหตุและผลทุกอย่าง คุณทำตัวให้สอดคล้องไปกับมันก็เหมือนคุณทำตัวให้สอดคล้องกับธรรมชาติ ในการทำงานในการดำรงชีวิต ชีวิตคุณจะมีความสุข เหลือที่ว่าคุณเข้าใจไอ้ตรงนี้ไหม กลับมาคนที่สามหน่อยได้ไหม คนที่สามถ้าจำไม่ผิดนี่พูดถึงเรื่อง ผมต้องหยุดเพราะผมลืม นี่การว่ายทวนน้ำ นี่ก็ประทับใจผมมากเลย ผมก็เป็นคนที่ ชอบว่ายทวนน้ำเหมือนกัน ถ้าน้ำอันนั้นมันเป็นน้ำที่ใสลงสู่ที่ต่ำ ผมก็ไม่ไป แต่ผมจะว่ายทวนไปสู่ที่สูง ไม่ใช่เพราะว่าผมโก้เก๋หรือว่าอะไรนะ แต่ว่า ผมคิดว่าที่สูงมันมีน้ำสะอาด แล้วผมก็อยากให้ ทุกคนเนี่ยได้อยู่ในน้ำที่สะอาด มันไม่จำเป็นเลยที่ เราจะต้องไปทวน ตามกระแสต่างๆในสิ่งที่เราคิดว่ามันนำไปสู่ที่ต่ำ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้หมายความว่าทุกกระแสมันไปสู่ที่ต่ำ มันคนละเรื่องกัน น้ำอะไรก็ตามที่มันไม่มีประโยชน์ สิ่งใดก็ตามที่มันไม่เป็นประโยชน์แล้วมันนำพาเราตกต่ำไปเนี่ย เราไม่จำเป็นจะต้องไปตามมันเลย เราควรจะต้องรักษา ความเป็นเรา ความที่เราได้มีโอกาสทำงาน หรือได้มีโอกาส ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขเนี่ย ขึ้นสูงไปเรื่อยๆ เปรียบเหมือนตรงเนี้ย ผมก็คิดว่าคุณก็ไม่ได้ว่าคนอื่นว่าเมื่อตามกระแสแล้วมันจะอยู่ที่ต่ำไม่ใช่ ผมก็คิดว่าไม่ใช่ว่าตามกระแสแล้วกระแสมันจะไม่ดีไปซะหมด กระแสบางอย่างเป็นกระแสที่ดีเราก็ขึ้นที่สูงอยู่แล้ว กระแสที่เป็นกระแสที่ดีเนี่ยมันนำไปสู่ที่สูง มันเป็นลม มันไม่ใช่น้ำ ลมเนี่ยเมื่ออยู่ยอดเขาอยู่ที่สูงยิ่งแรง มันพัดพาเราไปสู่ที่สูง ลมนี่พอโดดลงมาปั๊บนี่มันลอยขึ้นก่อนเลยนะ เพราะข้างบนเนี่ยมันมีแต่อากาศที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยกระแสทุกอย่างไม่ได้หมายความว่าจะไม่ดี แต่อะไรก็ตามเป็นสิ่งที่ตกต่ำลง อย่าไปทำ ผมชอบคำนี้มาก ว่ายทวนน้ำไปอยู่ที่สูงให้น้ำสะอาด คนที่ห้านะครับ เรื่องกตัญญูใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด ผมจับถูกจริงๆด้วย เพราะผมจำได้มันเป็นสิ่งที่ผมประทับใจเหมือนกัน การกตัญญูไม่จำเป็นจะต้องกตัญญูต่อบุพการี กตัญญูต่อสิ่งดีๆที่เราได้รับ ระบบ หรือแม้กระทั่งเจ้านายเพื่อนร่วมงานของเรา เราก็มีความรู้สึกอย่างนี้ได้ ในรูปแบบที่แตกต่างกันไป ผมคิดว่าใช้ชีวิตอย่างพอเพียงกตัญญูเป็นผู้ให้มากกว่าพวกเรารู้สึกว่าเราได้อะไรขึ้นมาเนี่ย แล้วเรามีความรู้สึกอยากจะให้นะ การให้ก็ไม่มีที่สิ้นสุด ต่อไปประภัสสร จำชื่อได้เพราะว่าเจอหน้ากันบ่อย การยึดมั่นผลประโยชน์ส่วนรวมนี่ก็ดี นี่เป็นหลักกฎหมายเลย ทำงานราชการต้องยึดประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตัวนะครับ ต่อไปคนที่เจ็ด เชื่อในสิ่งที่ทำแล้วให้ดีที่สุด วันนี้ก็ชอบมากเลย ชอบมาก ทำไมถึงชอบมาก เชื่อในสิ่งที่ทำแสดงว่าก่อนทำคุณต้องมีความเชื่อก่อนถูกไหม แล้วก็คุณทำให้ดีที่สุดในความเชื่อของคุณ คุณเชื่ออะไรคุณทำ แล้วคุณก็ทำให้ดีที่สุดในสิ่งที่คุณเชื่อ สุดยอด ผมยังทำไม่ได้ครบแบบนี้เลยนะ แต่ชอบ ต่อไปครับ คนที่แปด ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่มีจิตสาธารณะเสียสละเพื่อสังคม ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่นี่ก็เหมือนกับคนที่สอง มีหน้าที่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ คนสุดท้าย จงรักษาความดี ดุจเกลือรักษาความเค็ม อันนี้ก็ยากนะ แต่ว่าดูเป็นภาษาสุภาษิตง่ายๆ แต่พอมาใช้ในเรื่องที่เราจะต้องทำและกล้าพูดออกมาอย่างเงี้ย ยาก การที่เรากล้าประกาศคติพจน์ประจำใจของเรายาก เพราะทุกคนจะจับตามองเรา ทำได้หรือเปล่า ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยสามารถเป็นแม่แบบแล้วก็ทำได้นะครับ อยากให้ทำต่อไปด้วยซ้ำไป จริงๆแล้วก่อนอื่นพอชื่นชมทั้งเก้าท่านเสร็จแล้วผมต้องขอชื่นชมคนที่จัดงาน แล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องแบบนี้คือท่านรองวิษณีนะ ปรบมือให้ท่านหน่อยครับ คือผมไม่เคยเห็นที่ไหนจัดงานได้ละเอียดละออขนาดนี้นะ คือหลายที่มากเลยที่ไม่ใช่ส่วนราชการให้ความสำคัญ แล้วก็เล่าให้พวกเราฟังนะ ให้ความสำคัญเรื่องการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ระเบียบข้อบังคับทุกอย่าง แต่ถ้าท่านไปอยู่ในแวดวงที่แข่งขันทางธุรกิจสูง แม้กระทั่งเป็นรัฐวิสาหกิจหรือองค์กรเอกชนเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เขาเน้นมากคือคำว่าคุณธรรม เขาเพราะว่าคนเราเนี่ยพอมีคุณธรรมแล้วมันเห็นได้ชัด เห็นได้ชัดแบบอย่างเงี้ย compliance championship คือในบางแห่งที่เป็นองค์กรเอกชนที่ต้องมีการรักษาความสามารถในการแข่งขันสูงเนี่ย จะพูดถึงการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ แล้วทุกคนได้ข้อสรุปจากคนรุ่นใหม่ว่า กฎเกณฑ์ที่ดีที่สุดคือไม่มีกฎเกณฑ์ แต่มันถูกฝังเข้ามาอยู่ในความคิดความเชื่อของทุกคนที่อยู่ภายใต้องค์กรคุณธรรม พอมันเป็นองค์กรคุณธรรมทุกคนมันจะมีความคิดในแนวเดียวกัน มันก็มีกฎเกณฑ์ ผมหวังว่าวันหนึ่งเราจะต้องไปถึงจุดนั้น เพราะวันนี้สิ่งที่เราทำเราทำได้ก้าวหน้ากว่าที่อื่นที่ผมเห็นเยอะมาก ผมถือว่าวันนี้เป็นวันเป็นวันที่มีมีเกียรติอย่างสูง แล้วก็เป็นงานที่เหมาะสมกับตึกสันติไมตรีมาก ขอขอบคุณทุกคน แล้วก็หวังว่าปีหน้าเราจะได้พบกับบรรยากาศแบบนี้อีก ผมขอให้จัดในตึกสันติไมตรีอีก เพราะว่ามันคู่ควรกับคนดี ศรีสลนขอบคุณมากครับ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระหน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่น